สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับมีเคสตัวจริงเลย อันนี้เป็นลูกศิษย์นะครับที่ได้เข้ามาตรวจดวงกันเมื่อประมาณสักต้นปีหรือปีที่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะประมาณช่วงต้นต้นปีค่ะอาจารย์
อ่า ประมาณช่วงต้นต้นปีนะครับ แล้วก็เราก็มีการพูดคุยนะ แล้วก็บอกในเรื่องของว่าอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไป แล้วก็ให้วิธีแก้เอาไว้ด้วยนะครับ ก็ขอแนะนำนะครับ อันนี้คือคุณเกตนะครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า ทีนี้ลองเล่าประสบการณ์ได้ไหมครับว่าที่ไปเจอมาเป็นอะไรมาบ้าง
ได้เลยค่ะก็ปกติแล้วอะค่ะก็เป็นนักเรียนอยู่ที่สถาบันอยู่แล้วอะนะคะแต่ว่าเรียนไปในเบื้องต้นตอนที่เราเอาไปจัดเองอะค่ะเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภอะไรเงี้ยก็มีเข้ามาตามนั้นจริงๆแล้วก็เข้ามาเรื่อยๆแต่ปรากฏว่าเรารู้สึกทำงานแล้วเราเหนื่อยมากก็เลยมาขอคำปรึกษาจากอาจารย์เพิ่มเติมในการดูเรื่องของฮวงจุ้ยให้ละเอียดมากขึ้นปรากฏว่าอาจารย์มีแจ้งมาในแต่ละเดือนว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างเช่นลูกหลานบริวารคู่แข่งแล้วก็ทางแก้ไข
อืม
ในทุกๆเดือนที่อาจารย์แจ้งมาค่ะเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นมาจริงๆเช่นลูกหลานบริวารมีปัญหาแล้วก็คู่แข่งอันนี้มันเกิดขึ้นมาจริงๆค่ะก็คือว่าจู่ๆเราเราทำงานของเราอยู่ดีๆก็จะมีเรื่องของคู่แข่งที่มาใส่ร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่าปรากฏว่าอาจารย์ให้ทางแก้ไว้ด้วยเนื่องจากว่าการจัดฮวงจุ้ยเราที่เรียนรู้มาเองยังไม่ละเอียดพอค่ะก็เลยทำให้การที่จะได้โชคลาภมาค่ะต้อง
อืม
ฝ่าฟันพิฆาตอาจารย์ก็เลยมีแบบแนะนำให้ไปเสริมในจุดที่เรายังด้อยอยู่อะค่ะพอหลังจากที่เสริมตามที่อาจารย์แจ้งไปอะสิ่งที่เกิดขึ้นคือสถานการณ์มันพลิกซึ่งเราทำทุกอย่างเหมือนเดิมมีแค่ที่อาจารย์แจ้งไปว่าให้เสริมเท่านั้นก็เราก็เลยไม่รู้ว่าไอ้สิ่งนั้นมันคืออะไร <laughs> เพราะสถานการณ์มันพลิกไปในทางที่ดีขึ้นจริงๆจากที่ต้องพิฆาตฝ่าฟันนะคะมันก็เป็นเหมือนมีความเมตตาผู้ใหญ่สนับสนุนช่วยเหลือคือจากที่
อืม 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 อยู่ดีต้องตอนแรกมันต้องยากมากมันต้องสู้มันต้องฝ่าฟัน
ใช่ตอนตอนแรกมันแย่ใช่ใช่ค่ะมัน
อยู่ดีผู้ใหญ่ก็แบบว่ามอบเข้ามาให้เราเลย
ถูกต้องค่ะ
คุยกับเราดีเฉยเลย
จู่ๆก็พูดดีค่ะคือจู่ๆก็เมตตาเลย
อืม อืม
ก็เลยไม่รู้ว่าแบบตรงเนี้ยมันมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็แบบแต่เกิดแบบประทับใจค่ะ
นี่ นี่เรียวขนาดไหนให้ให้เขาดูแขนหน่อยครับพี่ยังขนลุกอยู่เลยนะครับเนี่ย <laughs> อันนี้เคสจริงนะครับแล้วก็เรียวจริงๆเนาะไม่ได้แบบว่าโอ้พูดตามสคริปต์หรืออะไรไม่ใช่แบบนั้นเลยนะครับก็คือเป็นเรื่องราวที่ทางคุณเกตเขาเจอจริงๆอ่าแล้วก็ได้วิธีการแก้ไขไปปั๊บพลิกสถานการณ์เลยกลับจากร้ายกลายเป็นดีเลยเนาะซึ่งก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับอ่า
คนลุกคนลุกจริง อืมค่ะขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะขอบพระคุณสถาบันด้วยค่ะ
ได้ครับ แล้วก็ท่านไหนนะครับที่อยากจะรู้ถนนชีวิตล่วงหน้าเพื่อวางแผนในการรับมือกับหนทางข้างหน้านะครับ พร้อมกับได้วิธีการแก้ไขด้วยเนาะซึ่งในวิธีการของพวกเรานะครับ เราจะไม่เน้นเรื่องของการใช้เงินทุนเยอะๆ ไม่ได้ซื้อเรื่องของวัตถุมงคลนะครับ ก็ติดต่อเข้ามานัดตรวจดวงได้เลยนะครับ ทางช่องทางด้านล่างได้เลยครับ